ท่าอากาศยานกองทัพอากาศ เมื่อเช้าวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ คลาคล่ำไปด้วยฝูงชน พร้อมทั้งนักโดดร่มจากทั่วโลก เป้าหมายการรวมตัวในครั้งนี้ก็คือ การทำลายสถิติโดดร่มหมู่มากที่สุดในโลก เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวาระที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี
ก่อนหน้านี้ไปโดดที่กำแพงแสนครับ ไปโดดที่กำแพงแสนคนไทยทั้งหมด
World Team Sector Captains.
560 ครับ
Oh, it's going to be, you have to really be safe. Watch what's going to happen. But I mean, it's exciting though. But
สถิติโลกทำลายแล้วนะครับ เมื่อ 400 คนที่อุดรเราทำลายแล้วนะครับ แล้วก็เป็น world record ที่เราทำได้แล้ว วันนี้ก็ทำลาย 900
จะทำลายอีกครั้งหนึ่งครับผม
นี่จะเป็นการโดดร่มครั้งล่าสุด เพื่อทำลายสถิติการโดดร่มหมู่มากที่สุดในโลกเมื่อครั้งก่อน ซึ่งมีนักโดดร่มจำนวน 672 คน มาในครั้งนี้ หนังสือ Guinness Book of World Record เตรียมตัวมาบันทึกสถิติโลกครั้งใหม่ ด้วยจำนวนนักโดดร่มมากถึง 960 คน การบันทึกสถิติโลกครั้งล่าสุดประสบความสำเร็จอย่างงดงาม นี่เป็นการประกาศก้องให้ทั่วโลกได้รับรู้กันทั่วว่า การโดดร่มหมู่มากที่สุดในโลกถูกสร้างขึ้นณบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิในประเทศไทยนี่แหละครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นี่เป็นการทำลายสถิติโลกอีกครั้งหนึ่งที่ทั่วโลกจับตามอง นั่นคือการโดดร่มแบบเกาะหมู่ที่มีนักโดดร่มจำนวนมากที่สุดในโลก นี่เป็นภารกิจที่ท้าทายและเสี่ยงอันตรายมากที่สุดอีกครั้งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในโลก อีกทั้งยังเป็นการร่วมมือกันระหว่างนักโดดร่มจาก World Team มี 29 ชาติสมาชิก นักโดดร่มชาวไทยจากกองทัพอากาศอีก 5 คนที่จะมาร่วมสร้างสถิติในครั้งนี้
เราใช้เวลาถึง 1 ปีนะครับที่จะวางแผนในเรื่องต่างๆ
ทีมนักโดดร่มกว่า 400 คน มีประสบการณ์โดดร่มมาแล้วอย่างโชคโชน แต่ละคนผ่านการโดดร่มมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5,000 ครั้ง พวกเขาเริ่มฝึกซ้อมร่วมกันมานานนับเดือนแล้ว และเริ่มซ้อมโดดร่มจากเครื่องบินจริงๆ ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา
เป็นเรื่องที่ยากมากครับเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่า นอกจากจะ การปฏิบัติที่ยากแล้วในเรื่องของจิตใจในเรื่องของร่างกายนะครับสภาพจิตใจต้องมีความพร้อมนะครับเนื่องจากว่าการทำสี่โลกนั้นนะครับถ้าตั้งไว้400คน เสียไปคนเดียวถือว่าสี่โลกล้มเหลวเพราะนั้น ทุกคนจะต้อง ทนต่อสภาวะความบีบคั้น pressure ต่างๆ ที่จะต้องขึ้นไปบัดข้างบนนะครับ ถ้าเสียมาคนเดียวเนี่ย ผมว่าสถิติล้มเหลวเพราะ จะเรียกว่าจะเสียใจมากนะครับ
การโดดร่มเกาะหมู่ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆ แม้จะผ่านการซ้อมร่วมกันมาไม่ต่ำกว่า 20 ครั้งแล้วก็ตาม แต่พวกเขาก็ยังพลาดอีกสำหรับครั้งนี้ก็เช่นกัน
80 วินาทีประมาณ 80 หรือน้อยกว่าหรือมากกว่า แต่ถ้าเขาจับกันได้สมบูรณ์แล้ว จะต้องจับให้สมบูรณ์ทั้ง 400 คนไม่ต่ำกว่า 4 วินาที กลุ่มแรกที่ออกมาเขาเรียกว่า base เขาจะมาตั้งก่อน จาก 6 คน เป็น 12 คน จาก 12 คน เข้ามา ต่อมาเรื่อยๆ จนครบ 70 คน base นะครับ หลัง 70 คน base นอกๆก็จะเข้ามาทีละชั้นทีละชั้น เพราะนั้น การโดดของเขาเขาก็จะทำเป็นรูปคล้ายๆอัศจรรย์ คือตัว base จะอยู่ล่างแล้วเขาค่อยๆลดระดับลงมา ลดระดับลงมาเพื่อมาจับ ใครอยู่ตำแหน่งนี้ ใครอยู่ตำแหน่ง ตรงแฉกยังไงตำแหน่งที่เท่าไหร่ ทุกคนจะมีหมายเลขประจำตัวทั้งหมดนะครับ เพื่อกำหนดที่ตำแหน่งของตัวเอง เพราะนั้นคนที่โดดเข้าไปจะต้องเข้าไปในตำแหน่งของตัวเองเท่านั้น ในทุกเที่ยวโดดจะต้อง 100% ไปในตำแหน่งของตัวเองให้ได้ 100% พลาดครั้งเดียวไม่ได้ พลาดครั้งเดียวต้องลงมาพักแล้วก็เปลี่ยนคนขึ้นไปใหม่ นะครับ เหมือนผมเองผมพลาดหนึ่งครั้ง ผมต้องเปลี่ยนตัว นะครับ คนไทยเราขณะนี้เราเหลือที่อยู่บนอากาศในครั้งนี้3 คน อีกคนหนึ่งบาดเจ็บ ก็ต้องออก
ตัวสำรองจึงเป็นเรื่องจำเป็น ผู้ที่มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ 100% เท่านั้น สมควรจะเป็นผู้ร่วมทำสถิติโลกในครั้งนี้ กล้องวิดีโอเป็นอุปกรณ์สำคัญ ที่นอกจากจะช่วยบันทึกความสำเร็จให้โลกได้รู้แล้ว ภาพที่ได้จะมีส่วนช่วยให้นักโดดร่ม มองเห็นความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ก็แล้วแต่สถานการณ์นะ เราจะเล่นกับเขาอะไรเงี้ยเราก็ไปถ่ายเขาก็ได้ ถ้าเราถ่าย จะถ่ายบุคคลที่เราโดดด้วยกันแล้วก็โดดไปพร้อมกันก็ได้หรือว่าออกทีหลังก็ได้แล้วเราก็บินเข้าไปหาเขาเองล่อนไปหาเขา ตัวที่เราเล็งเนี่ยกับตัวเนี่ยมันได้กันไหมว่าสายตาเราเนี่ยกับคนที่เราจะถ่าย
Yeah, this one, put in my mouth and push with tongue.
เครื่องบินลำเลียง 430 ทั้ง 5 ลำ พร้อมปฏิบัติภารกิจพานักโดดร่มขึ้นไปทำสถิติโลกอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้พวกเขามีโอกาสเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว จากความสูง 24,000 ฟุต หรือประมาณ 7 กิโลเมตรจากพื้นดิน พวกเขาทั้ง 400 คนมีเวลาไม่เกิน 2 นาที ที่จะเข้าไปเกาะกันกลางอากาศ และต้องค้างอยู่ในอากาศนาน 4 วินาที จึงจะถือว่าเป็นการทำลายสถิติโลกที่มีคนเคยทำไว้เมื่อ 7 ปีก่อน ครั้งนั้นมีนักโดดร่มจำนวน 357 คน และแล้วพวกเขาก็ทำได้ครับ นี่เป็นสถิติโลกการกระโดดร่ม เกาะหมู่ด้วยกันจำนวนคนมากที่สุดในโลกจำนวน 400 คน กินเนสบุ๊กได้บันทึกเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ต้องอาศัยวินัยในการปฏิบัติอย่างดีมากนะครับ อย่างดีมาก คือไม่ใช่ว่าผมอยากจะร่อนไปตรงไหน หรือจะไป ตรงไหนไม่ได้กำหนดทิศทางให้ไปตรงไหนก็ต้องไปตรงนั้น แล้วไปเปิดร่มที่ความสูงที่กำหนดให้เพื่อที่ ให้ร่มกระจายออกให้เต็มท้องฟ้านะครับ เหมือนดาวกระจาย
ขอขอบคุณกองทัพอากาศที่เอื้อเฟื้อภาพ และอำนวยความสะดวกตลอดการถ่ายทำ